มาเต้นกันหน่อยเว้ย ไม่ได้อยากเป็นเสือแล้วไม่ได้อยากล่าเหยื่อ และพี่ได้ถูกใจหนูเพราะมอง
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ คลิปนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับตั้มรถหกล้อดัมซิ่งนะครับ ก็ล้างเสร็จเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมเมื่อคืนนี้ก็แล้วดึกอยู่ครับ ส่วนล้างแล้วก็ได้นะครับ ก็ มาดูกันตอนเช้าว่า มีที่ไหนบ้างที่ยัง ล้างไม่หมดนะครับ จะให้ดูไปพร้อมๆกันนะครับ นะครับ ก็คลิปนี้จะมาทำทำสีหัว ไอ้อันเฮ็ดสี ดุมล้อกับล้อนะครับ นี่ครับ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ทาไอ้ดุมสีดำมาสีเอาดุมสีแดงแหละพี่น้องนะครับ เงินเบิดนะครับ ตัวนี้เป็นสีที่ผมไปซื้อเองนะครับ มาดูสีที่ใช้นะครับนี่ นี่ครับ ป๋องละแปดสิบห้าบาทนะครับ เป็นสีเอ่อที่ว่าเขาเจ้าคนมอเตอร์ไซค์ของแท้นะครับ บ้านก็จะรกๆหน่อยนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าขนของลงจากรถ ขนของ ลงมาแล้วก็จัดเก็บข้างบนอีก หลายอย่างอยู่ครับ นี่ครับว่าจะใส่ดุมสีแดงนะครับ แต่ก็เลยเลือกเอาสีดำ เพราะว่ามันมีสีดำ <laughs> นะครับเลือกเอาสีดำเหตุให้มันเป็น สีเก่าสีเดิมมาจากศูนย์เลย นะครับ นี่ครับแล้วก็จะ สีบอล ใส่กระทะ สีบอลสามป๋องครับ สีดำสอง หมดไปแล้วป๋องหนึ่ง นะครับได้ได้ข้างหนึ่ง นะครับเหลืออีกข้างหนึ่ง แล้วก็เก็บพวกสีที่แบบ ที่มันเป็นสนิมครับอยู่ใส่ละวังหัน น่าจะอยู่แถวๆนี้นะครับ คราบสนิม มันกินเห็นเหล็กแล้วนะครับ ก็เลยเอาสีพ่นทับไว้นะครับ มันจะได้ไม่เป็นสนิม แถวนี้ก็ ล่างออกแล้วเป็นไง พ่นสีทับอีกอย่างน้อยนะครับ นี่ครับฝ่ายเดียวครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอย่างมันเนี่ยเป็น เป็นคล้ายๆแบบ ยังสนิมมันผุยังไง ย่างหมักตอยบ่วะ นี่นะครับ เดี๋ยวจะไปซื้อจระบีมาทาจานหนังวะนะ มาดูฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ยังไม่ได้ล้างนะเอ็นนี่เห็นมั้ย มันเป็นนั่นเห็นว่าเป็นหยาบๆนะ ขัดสีมันเป็นหลุมไหมเหล็กไหม เป็นนี่อย่างเดี๋ยวผมจะเอาสีพ่นไว้ ฝั่งนี้ยังไม่ได้ทำนะครับ นี่ครับผม ฝั่งนี้ยังไม่ได้ทำแต่ล้างแล้วครับ ล้างออกแล้ว มีแต่จานหนังว่ามึงเดียวที่ว่าได้ถู นี่ครับฝั่งนี้ก็ทำ แล้วก็ที่ทำใหม่ก็มี อ่าหัวเก๋งนะครับหัวเก๋งหายไปซื้อยางมาห้อง นี่ครับสเปรย์ไว้พร้อม <laughs> ซื้อยางมาห้องอันมูนี่เอาออกครับตัดออก ลองหัวเก๋งเรียบร้อยนะครับ คัสซีข้างในก็ล้างนะครับ ล้างใหม่ครับ หมักแต่กันชนเนี่ยกันชนเหล็ก งามมันดีวะ นะครับมาดูภายในครับให้ดูภายในด้วย ภายในก็ยังไม่ เรียบร้อยเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะไปซื้อ เอ่อเขาเอื้อนนี่อย่างไร แนวหอยเสียผาไหมอยู่ในห้องน้ำไหมเดี๋ยวผมจะเอามาใส่ ในนี้นะครับที่มันเป็นเลดอ่ะนี่ครับ อันนี้ก็เช็ดถูแล้ว สะอาดวะ นี่ครับ ต่างจากวันแรกนะครับ ห้องเข่าเถาเกียร์ดินี่ นะครับ มูลี่นะครับมูลี่มาจากรถนะครับมากับรถ มูลี่ของของรถเองครับ นี่ครับเบิดแวก ขวดน้อยนึงเบิดแวก นะครับพวกประตูประตูอะไรก็ ลงแวกเรียบร้อยนะครับ สติกเกอร์พวกนี้ผมเอาออกเบิดเอาไว้แต่ของย่าหมูนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอาออกหรือไม่เอาออกนะครับ เพราะว่าถ้าติดฟิล์มไหม้เข้าไปนี่มันสิ เอ่อกินสีกันเนี่ยเพราะว่า เนี่ยมือเลี้ยงนี่ถูอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้ก็จะ วันนี้เดี๋ยวผมจะลอกออกกัน อืมติดกันแค่ โอ้ออก จากรถไล่ๆไป อันนี้บนไล่นี่แหละท่านผู้ชม ไม่ไล่แล้วนะครับ มาดูกันนะครับตอนทำสีครับไปกันเลยครับผม ไปแบบเร็วๆเลยนะ นี่ครับผมไป ขอซื้ออยู่นะมันนั่นไหม ขอซื้ออยู่นะมันเขาเจ้าเลี้ยงไก่ นะครับเอามา ถึงไหนครับเดี๋ยวตอนเย็นจะรีวิวให้ดูอีกครับผมเพราะมันตอนนี้แดดร้อน ผมขอเห็นงานก่อนนะครับ ฟังเลยยังอีบย้อนเสียง มาทางนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวไปชมกันช่วงหน้าครับผมไปกันเลยครับ ตัวนี้สีแดงกับน้ำมันเรียกเขาใส่สีแดงกับน้ำเอาขาเรียก ย้อนเสียงว่ายางอ่อนน้ำอ่อนน้ำมัน เอามันจำรอบสอง รอบสอง ไหนเดี๋ยว เอาพี่อีก ยังไม่เป็นสนิมแบบไหนครับเรา เบิกสีเขาแก้ยังไงดูบ่
นี่เลย นี่ไม่เห็นนะ
มองเอาดุมล้อมันนั่นมันนั่นเอาน้ำไปเลย เอาดุมล้อก็แล้วกันต่อ รอบสองครับ โทรศัพท์มันห้อนตัวน่ะ อะไรก็พักไว้
อย่างมัน
มันห้อนไปต่อ นี่ครับท่านผู้ชม อันนี้ก็ทำสีกระทะ ปองหนึ่งได้สองล้อ นะครับ เกือบบ่แล้ว ปองหนึ่งครับเนี่ย มันต้องทิ้งไว้ว่า เจ้าเหลี่ยมดีเป็นด้านในครับท่านผู้ชม เหลี่ยมขนาด ล้อหน้ายังไม่ได้ทำนะครับเนี่ย หน้ายัง ห่างๆอยู่เลย นี่ครับกระทะเดี๋ยวจะเอาออกเบื้องจากล้อมันก่อน มันจะเข้ากันไหมนะครับ มาดูกันครับ เข้ากันวะครับโกบานฮัน อ๋อแต่ว่าตัวนี้ ตัวนี้ว่าว่าได้ว่าเท็ด นะเพราะว่าเขาขันเฮ็ดไปมันก็ ลานยางมันก็ไปงัดออกคือเก่า นะครับเลย เลยไม่ทำ ที่เฮ็ดวะ เดี๋ยวเบิ้งสีก่อนครับถ้าสีพ่อกับสีเห็ดเนาะ นี่ครับ จัดสีล้อใหม่ครับผม จะทำล้อหน้าไป ทางคุณเธอแต่ตอนแรง มันห้อนเอาฟังนี่แหละฟังนี่ก่อน นะครับผมเจอกันในช่วงต่อไป นะครับ เดี๋ยวเอาอีกก่อน เดี๋ยวพ่นอีกก่อนเดี๋ยวสองปองหนึ่งเดี๋ยวพอพอ สียังไงมันคือเปียงยังที่วะ แต่ว่าสีนี่เหลี่ยมไม่ดีท่านผู้ชมเลย เหลี่ยมเลย ดูครับ เดี๋ยว เจอกันช่วงหน้าครับผมไปกันเลยครับ นี่ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับมาดูกันครับผม เอาฝั่งซ้ายก่อนแล้วกันนะครับนี่เรียบร้อยครับผม จะออกมาแบบนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อย มาดูล้อหลังครับ นี่ครับผม เสร็จเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยแม่งทางนี้ว่าถือกว่า ทางในไหม มันพ่นบ่ได้นะครับ ทางครับตั้งแต่ตั้งไปปลายตัวนี้มันได้นะ นี่ครับเสร็จเรียบร้อย อันนี้ก็พ่นไหมนะครับนี่ นี่ครับ พ่นใหม่กัดสีด้วย มาดูกันครับฝั่งนี้ก็เรียบร้อยนะครับเนี่ย เรียบร้อยนะครับเดี๋ยว แก้ว นี่ครับ นี่ครับผม มันเพิ่งออกจากศูนย์วะ <laughs> นะครับนี่ ว่าได้เอาแนวห้องขอบกระทะนะครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อย นะครับผม อย่าซื้อน็อตมาใส่นะครับฝาครอบเดี๋ยวมาดูกันตอนที่เสร็จสมบูรณ์นะครับมันจะสวยแค่ไหนนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ อาจมีภาพเสียงเนื้อหาอะไรไม่เหมาะสมก็ ขอประทานโทษด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ